เป็นคนแบบว่าหน้าตาดีและคุณจะหนีไปไหนล่ะครับผมก็ลีลาดี If you want your girl ก็เรเข้ามาสิเธอไม่สบายก็ไปกินยาครับยาฟาร์มาซีเดินเข้ามาได้เลยเธอไม่ต้องเขินอายคนที่เดินควงวันนั้น
มีได้มุสาวาปึ้ง คำสั่นปึ้ง เพียงวิปปึ้ง ซีโตว่าตาว่าอยู่แห่งใดซีโตสตา จากคำ
É que hoje vai ter festinha aqui dentro do meu barraco.
บาร์บี้ดอยบาร์บี้ดอย
สั่งแล้วค่ะ2 ถุงขอบคุณมากค่ะ <laughs> ถ้าอร่อยก็มาสั่งอีกได้นะคะ
ใครอยากกินก็
กดตรงนี้ได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพวกทอสะพานด้วยการตัดไฟ จะดาวดวงดีสกัดให้มันชะงัดให้ชีสิทธาหากยังตามมารังควานให้จัดการตอกหน้ากลับไปจะดาวดวงดี
อยากฮ้องดังๆว่าบ่มีแฟน อยากได้น้องนั้นมาเป็นสายแนน อยากได้เจ้าแล้วมาเดินควงแขนก็สิยิ้มแฟนแวนเบิดมือเบิดเว้น เห็นหน้าตาอ้ายนั่นคือพี่แต่หัวใจอ้ายน่ะมันเป็นคนดีเกิน คนดีคนดีบ่ห่างเหินอ้ายเป็นคนเดินบ่
เอ้านั่นใครอะ
บาร์บี้ดอยเองครับบาร์บี้ดอยเองครับผม
เอาบาร์บี้ดอยเหรอ
รับทราบ
บาร์บี้ดอยมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ <laughs>
ไม่รู้ บาร์บี้ดอยคงไม่ได้มาขโมยยางเขาใช่ไหม
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
บาร์บี้ดอยเขาไม่กินแบตแล้วนะตอนนี้เขากินยางพาราไปแล้ว
<laughs> ไม่จริงมั้ง ไม่จริงไม่จริงหรอก
It's doom. It's tech. Trdum. Trtek. Ra-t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 a. Ra-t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 a. Tek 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 dum dum tek.
He is he.
คนโสดอยู่ไหนยาวไป
Ayo sayang culik aku dong, aku bosan di
Quay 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 quay, sao mới gặp lần đầu mà đầu mình quay quay. Anh ơi anh à, anh bao bùa gì?
จุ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 แบบกุหลาบน้ำว้าว thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่
โอ้ย
โอ้ขาบอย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 
私が見せてあげる。
好き。
เธอ
ว้าวว้าว thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ชอบนะ
น่ารักมากค่ะ
เอ้ย thank you thank you ขอบคุณค่ะ
น่ารักเช่นกันนะ
ว้าว หาช่วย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  ตลกไหมนะ น่ารัก สวัสดีค่ะขอบคุณหัวใจรัวรัวคิดถึงมากเลยค่ะ
มากเลยใช่ไหมเฮ้ย
ขอบคุณเพื่อนก็ติดตามไว้นะขอบคุณหัวใจรัวรัวน่ารักขอบคุณค่ะ โอ้ my god
จำหนูได้ไหมคะจำได้ค่ะ Hello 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 สวัสดีนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณคนแชร์ไลฟ์ขอบคุณหัวใจรัวๆแม่พวกน้องให้ฟังหน่อยยอจองยอจองอื้ออีเนียนไทยยอไปอาเลียน้องหนูตัว NPC
หนูปัน FC สวัสดีนะ
ภารกิจวันนี้คือมาหมูเด้งนะ
มามามาหมูเด้งนะ
บาร์บี้น่ารักใช่ไหมขอบคุณค่ะบอกรักอิ่ม
โอ้ รักจริงนะ
รักอิ่มมากๆจำหนูได้ไหมคะ
โอ้จำได้
เวลซีคืออะไรนะคุณแม่ชื่อ